ต้นไหนดี ต้นใหม่เหรอ โอ้ ได้ไหม ว้าว ยังผักปลาไข่
บักกอก
มะกอกหรือใส่
นี่สองหน่วย
บอกมันถูกคอ
อ๋อ
มันแค่ข้อ
อืม
เฮ็ดมาก็เฮ็ดไป
นี่ครับ
ตามก็ตามไป อันนี้อันนี้ไปอันนี้อันนี้ อันนี้
เราจะมาทำส้มตำเรามาทำส้มตำเรามาทำส้ม
เย่เย่
ทุกคนพี่ดิวจะทำส้มตำนะครับนี่อันดับแรกนะครับเดี๋ยวพี่จะปอกมะละกอก่อนนะครับ ให้แม่ฝานเปลือกมะละกอ นี่ครับวัตถุดิบ บักนาวพี่น้องนี่มะนาวเก็บมาเมื่อวาน ปลาร้า พริก บักพริกผงนัว อ่าน้ำปลา ตำส้มตำตำส้มตำจะใส่นี้ด้วยจะอร่อยมาก
ตำแบบบ้านเฮาเขาใส่แก้ว
แม่ตำแบบว่ามื้อนี้อีแม่เอาอย่างมาให้
ลาบ
อู้
ลาบแซ่บ ลาบหัวพี่น้อง
อืม อ้าว
เราไปถึงบ้านไม่บ้านไหนเลย
บ้านนั้น
อืม
หู
สันเดา ระหว่างรอแม่ วัตถุดิบมาให้หลาบักนาวแม่ มะนาว บักกอกย้ำนี่หนาบักกอกวะแม่
แม่นค่ะ นี่นะ
หูมะนาวมะนาวที่แบบว่าปลูกเองปื๊ด หน้าบักหลาย
น้าอยู่เฮียนเฮา
เออ
ฉ่ำมาก นี่จะเป็นผงนัวน้ำน้ำปลาน้ำตาลโอเค
มะกอก
ผักสวนครัวเด้อจ้ะผัก
เนี่ย
เฮ้ย
เอาใส่ผงนัว
อย่าเด้อกระปุกสีแดง
เกลือ
มีน้ำตาลไหม
เสียเด้
ใช่นี้เป็นเกลือคุณ
น้ำตาลมีอยู่ในบ้าน
อันนี้อะไรอ่ะปลาไข่
อันนี้รสดี
อันนี้อ่ะ ใส่รสดีด้วยเหรอ
ว่า
ส้มตำ
น้ำ
เอา
เกลือนะคุณ
เอาน้ำตาล
โอ้ยเป็นตาแซ่บ
น้ำตาลอยู่ในบ้านกระปุกขาวๆกระปุกที่หน่อยๆเด้อ หลายมันเสียเด้
ตำหมกฮงให้ปลาไข่กินพี่น้องนะครับ ส้มตำ กลับมาบ้านไม่ค่อยซื้อกับข้าวนะครับ เพราะไม่ค่อยมีตังค์ <laughs> ซื้อทีเหมือนแล้ว
กินตำบักหุ่งไปก่อน
กินตำหมกฮงไปก่อน เออ
ซื้อที่หมดไปเยอะ
เด้อ
ซื้อทีเหมือนแล้วได้พี่น้อง
แล้ว
กินตำบักหุ่ง
เออ
เงินสดด้วย
โอ้
ไม่แซ่บเนาะ เลิศ
ได้บอพี่น้อง
โอ้ยเจ้าคนน่ะนี่แค่
ผู้ลงคนกับหมักแล้วแต่คนหมักบ่หมักปลาไข่ใส่ต้มหอมหน่อยบ่
ได้ได้
นั่นล่ะมันแซ่บ
แซ่บ
ผู้ลงคนกับหมักเดียวแต่ว่าน้องดิวกับหมัก ตำซ้ำนี่ก็แซ่บ เดี๋ยว
เลือดเล่นบ่พี่น้อง
อืม อืม ส้มตำฝีมือน้องดิว เปรี้ยวหวาน
กินกับไอ้ลาบงัวกินกับไอ้ผักกระเดา
นี่ นี่คือ เดี๋ยวเจอ
อืม เลิศพี่น้อง แซ่บครับ
นี่ ส้มตำ
น่ะ
ลาบงัว ปลาไข่ซิมแน่
เยี่ยมอ่ะ
แล้วล้างมือก่อน
ตอนใหญ่ๆครับใหญ่ๆหูแซ่บแซ่บแซ่บอื้อ
แฟนคลับอยากเห็นป้าไข่กับแม่เรียก กลับมาบ้านย้ำไหนกะเอออยากเห็นแม่ ซิมซิมซะหน่อย
เอา
อ่านาง
เออหยุมเลยหยุมเลยหยุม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 
อาแม่นาง อาแม่นางเจาะ
หยุมหยุม
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเอาผักกาดออกมาก่อน
อ่า เอา
ยกยกขาดเลยยกขาดเลย หยุมหยุมหยุมอื้อแซ่บแซ่บแซ่บ
คุณแม่นาง นี่แหละพี่น้องบ้านครับจริงๆอ่ะถ้าจะให้ดีนะอยากอยู่อยากได้ฟิลอันนี้ตึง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 
มา
มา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 เร็ว
อยู่เล่มยังคนหลาย
ยังแม่ ผักกาดป่ะ
นี่แหละนี่ เบียร์เย็นเย็น
นี่ กินคือจังตอนเด็กน้อยแม่แม่
เออ
สะใช่
หาผ้าเข่า
นี
อื่
หาผ้าเข่าใส่
มเออ
บัว
หางตอง
ตอนตอนหละไปเนี่ย
โอ้ย
นี่
มาบัดเนี่ย พี่น้อง
ถ้าคนขันคนอีสานน่ะสีหูเลยนี่
มา
เนี่ยตอนไปแบบว่าไปเกี่ยวเข่าไปอย่างสิแหม่ปลาไข่
มา หยุมได้หยุม หยุมได้หยุม
อืม
เลิศมาก
อืม คนไทยกับหิว
อืม
กินไหมคนไทย
ได้ครับ
พักกาดยังไงเปิด
ข้าวสารหิน มาพี่น้อง
ผู้ใหญ่กลับมาบ้าน
มาตะบังจู
กินข้าวแซ่บแซ่บพี่น้อง มือละสามสี่คาบกับว่าคำ
น้องดิวกินเอาสามค่ะ
เออ น้องดิวกินละสามคาบ
แซ่บแซ่บแซ่บโอ้ เลิศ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 
งั้นกินแล้วเราไปไหม
มือมืออื่นมือเปิดมือปิด
อืม
มือจังน้อยก็ กำลังยองกันอยู่
อ๋อหัวเรอเลยป่ะครับ
จ้าพี่น้องมาเออต้องหอนต้องแซ่บ
กำลังยอนกันอยู่
เยวเนี่ยเยวเนี่ย
เอ๊
อ่า
โอ้หลาบงัวกินยาก
ลาบงัวเนี่ย
ตามว่าเขาปลากระเดาเลิศแล้วพี่น้อง
ลาบงัวผักกระเดาพี่น้องอืมรู้แล้ว อืม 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 ครับ
แซ่บ
วันนี้นะครับอัปเดตวันที่ ยี่สิบแปดธันวานะครับ คลิปล่าสุดนะครับอยู่กับป้าไข่กับแม่
นี่ค่ะ
เออ
เออ เยี่ยม แซ่บ
เยี่ยมยอด
ม่วนใจกับลาบม่วน
ไม่อยากแซ่บค่ะ
อืม
อืม อืม
อืมเลิศ พี่น้องน้ำลายแตกนะ มามาค่ะมามากินข้าวเที่ยงน้ำกันค่ะ
ชอบของเรา
มาเด้อกินข้าวเที่ยงน้ำปลาไข่เด้อ เอฟซีทั้งหลาย
อืม แมงกีเตาหมดเลยพี่น้อง
บาดคนแซ่บค่ะ
อืม คนแมงกีเตาหมด
หมดเลย
กินแซ่บ
สามตัว
จิตตำให้เหมือนบ้าง
บ่หมดอย่างหลายนี่อยากกินแบบ
นั่งอยู่ นี่เงี้ยข่อยก็เต็มเลย
สุดยอด
บ่เป็นอย่างนี้นี่กันนะ แมงดาเนี่ย
อืม
ขอบคุณสำหรับแมงกิเต่ากับแมงดานะคะ
ขอบคุณลูกค้านะครับขอบคุณลูกค้าที่ไข่มุกนะ
ขอบคุณกิมไข่มุกนะคะ
ปีใหม่นี่กลับบ้านป่ะพี่น้องน้องดิวถามหน่อยปีใหม่นี้แฟนคลับได้กลับบ้านไหม ได้กลับบ่ครับเม่นมาเนี่ยได้กลับบ้านบ่
คนสิมาเบิ่งหมอลำ
อืม มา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 บ้านของดิว
ศิลปินผู้ไทยค่ะ
มาดูหมอลำบ้านน้องดิวนะสองมกรา
เนี่ยค่ะสองมกราศิลปินผู้ไทยสามเอ็ดมาสวดมนต์ผ่านปีเด้อค่ะวัดสิงห์ไข่วัดสุทธาวาสบ้านสิงห์ไข่ตำบลหนองแวงอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อค่ะมาเจอกันกับแม่เรียบที่วัดสุทธาวาสค่ะสวดมนต์ข้ามปี
เยี่ยม
เยี่ยมค่ะเยี่ยม
น้องดิวจะมาจังกินคน ก็ดีใจ
แซ่บ
เอาปลาไข่บ่คิดว่าดิวจะกินเหรอ
เกิดโยกเนาะกูต้องเฮ็ดไว้ถาร้านกู
เออ
เขามาจากเมืองหมอลำเขาต้องให้กิน
เพราะว่าแต่ว่าอัน เออ แต่ว่าปลาไข่หูอยู่แบบดิวกินง่ายอยู่ง่ายตั้งแต่ตั้งแต่บ่มีบ่
แม่นกินได้อยู่
มัก
มีเงินก็กินง่ายอยู่ง่าย
มักแมงจีปนแมงจีเตาปน
คือหลายคนไม่รู้ว่าดิวอ่ะเป็นคนแบบง่ายๆเปิ้ลพี่ดิวง่ายไหม
หมดแล้ว
ง่ายพ่อ
คือแบบตื่นมาเปิ้ลงงแบบพี่ดิวกินข้าวกับอะไร ก็เนี่ยมีปลาร้าสับ มีปลาร้าสับกับไอ้
เที่ยงคนลอยเด้อ
ลาบกับอะไรแล้วก็กินกินแล้วก็ไปนอนใช่ไหมเปิ้ล ผู้ลางคนตื่นมากับสีหาแล้วกินอย่างสิแหม่
มาแล้วจำซ้ำปลาไข่ถือลอตเตอรี่เลยเนี่ย
เออ หมดเลยพี่น้องแม่มันอร่อยจริงเบิง
แซ่บอีหลีว่ะ
อันนี้ของแซ่บมันจะแบบ ปนแมงขี้เตาเนาะพี่น้องมึงนะ
อืมแมงจีเตาแมงดาแล้วก็กะปู
อืม อืมก็ผักกาด
เออ
อืม มาบ้านอ้วนแท้ ฝากติดตามเห็นนั่นล่ะไปเล่นหนังเป็นยังไงอ่ะโอเคบอ
เลือดอ่ะ
โอเค
เออ
ได้
เยี่ยม
สิไปเบิ่งบอสิไปเบิ่งคล้ายออกบอ แม่ต้องไปดูนะที่โรงภาพยนตร์
โอเค
เดี๋ยวถ้าหนังฉายนะครับจะให้ป้าไข่กับแม่ไป ไปดูน้องดิว
ได้
เล่นภาพยนตร์ด้วย
ได้
รอค่ะรอ
อืมต้องรอ
รอเดี๋ยวพี่น้องรอทุกคนก็รอ
ต้องรอ
ผู้ใดก็ถามว่าเพิ่นจะเข้าลงเมื่อไหร่เพิ่นจะฉายเมื่อใดเพิ่นจะนี่เมื่อใด
นะครับ เดี๋ยวต้องรอ
รอชมค่ะ
ปีนี้แหละ ปีนี้แน่นอน ครับสุขสันต์วันปีใหม่
วันปีใหม่ค่ะ
เย้